ถล่มยับ ครูสอนภาษาคอมเมนต์แรงไอซ์ ปรีชญา หลังซึมเศร้าดำดิ่ง รุมประณามใช้อะไรคิด ท่ามกลางพลังบวกมากมายส่งให้นางเอกสาวไอซ์ ปรีชญาที่ได้ออกมาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมโดยตัดพ้อชีวิตระบายปัญหาที่พบเจอทั้งครอบครัวและคนรักด้วยพื้นหลังข้อความสีดำจนโซเชียลแห่เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้ไอซ์อย่างล้นหลามเพราะว่าไอซ์ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาสักระยะหนึ่งแล้วโดยในข้อความที่โพสต์เหมือนอยู่ในช่วงที่จิตใจอ่อนแอและดำดิ่งถึงกับตัดพ้อว่าไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วโดยข้อความระบุว่าแม่ขอเงินพ่อขอเงินมีแฟนเหมือนไม่มีจะอยู่เพื่อโทรหาครอบครัวคนรักว่าไอซ์ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วนะทุกคนเฉยเมยใส่ถ้าวันหนึ่งมันไม่มีไอซ์จริงๆขอให้รู้ว่าเป็นเพราะครอบครัวคนรักไม่ใช่เพื่อนหรือแฟนคลับที่ตัดสินใจทำให้ไอซ์คิดสั้นความจริงเป็นสิ่งไม่ตายหลังจากนี้ไปทุกคนจะได้รู้ความจริงสักทีว่าชีวิตไอซ์ไม่มีใครอยากแม้กระทั่งจะเป็นหรอกแค่วันหนึ่งแต่ล่าสุดค่ะวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เพจดังอย่างเพจอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อยได้แคปคอมเมนต์ชาวเน็ตดีกรีครูสอนภาษาแสดงความคิดเห็นถึงไอซ์ด้วยถ้อยคำแย่ๆไม่อยากอยู่ก็ไปตายพร้อมกับข้อความประณามว่าฝากไปถึงเป็นครูสอนภาษาซึ่งเป็นคนสปป.ลาวแล้วคอมเมนต์แบบนี้อย่าเป็นครูเลยมันแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานการศึกษาเราเป็นคนอีสานนะชอบคนลาวมากไปลาวบ่อยแต่ไม่เคยเห็นคนแบบนี้เลยรบกวนช่วยประณามงานนี้ทำเอาชาวเน็ตฟาดกลับครูสอนภาษาคนดังกล่าวใช้อะไรคิดอาทิคนล้มอย่าข้ามน่าจะเป็นที่สอดอนะคะกี้บางคนบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่ใช้จุดๆๆคิดแทนสมองบางคอมเมนต์บอกว่าเราก็ลาวค่ะพี่กี้แต่ไม่เคยเป็นแบบป้าคนนี้นะบางคอมเมนต์บอกว่าวุฒิภาวะค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพและความเป็นคนนะคะคนนี้เป็นต้นค่ะ